ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปะทะกันที่บริเวณสี่แยกหลักสี่ที่เกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนวันเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะล่าสุดทางด้านสรสก็เตรียมที่จะออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุปะทะที่แยกหลักสี่รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะขณะที่ทางด้านผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เตรียมดำเนินคดีที่มีการพาดพิงถึงด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์ปะทะกันที่บริเวณแยกหลักสี่นั้นจะต้องมีการตรวจสอบทั้งฝ่ายของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงแต่การที่นายวุฒิพงศ์กฎชธรรมกุลหรือว่าโกตีนะคะแกนนำกลุ่มนปชปทุมธานีออกมาพูดพาดพิงถึงตนเองเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันไปตามกฎหมายและจะไม่ให้อภัยด้วยซึ่งยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่กระทำการนอกกฎหมายค่ะส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาวุธที่ใช้ในเหตุปะทะเป็นของทหารยืนยันว่าปืนทหารทุกกระบอกต้องอยู่ในคลังทหารไม่ได้ถือติดตัวเพราะว่ามีระเบียบมีกฎกติกาการเบิกอาวุธออกมาจากคลังต้องมีผู้รับผิดชอบถ้าไม่ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนย้ายหรือว่าใช้อาวุธปืนทุกกระบอกของทางราชการต้องอยู่ในคลังทั้งหมดและจากการตรวจสอบก็ไม่พบว่ามีปืนหายนอกจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ขณะนี้ก็ยังไม่ได้คืนค่ะทางด้านพันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนะคะรองโฆษกสรสเมื่อวานนี้ก็แถลงนะคะว่าเหตุการณ์ปะทะกันที่บริเวณแยกหลักสี่พิสูจน์จากภาพถ่ายคลิปวิดีโอมีผู้เกี่ยวข้องประมาณ ยี่สิบห้า คนซึ่งก็จะขอศาลอนุมัติออกหมายจับใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ